จะไปนะเว้ย
สวัสดีค่ะพบกับ K N R
ยังคุยกับมันปะ คุยอยู่
นี่คือกิจกรรมยามว่างเด็กจีบกุหลาบเล่น no no no
ไม่มีอะไรทำ
หน้ามันใหญ่มากรัด
ว่างงานไม่เสร็จก็นั่งเล่นจีบกุหลาบ
สวยงามสวยงาม แอบอาจารย์เล่นเว้ย อาจารย์อยู่ข้างบนมานั่งพื้นหลังห้อง
มันหอมมาก
สุดยอดไปเบยอี
อะไรวะเมื่อกี้ดอกมันเข้าจมูก
ทุเรศอะครีมไอ้กวางมานี่ดิกวาง
มันเข้าไปจมูก เฮ้ยมามาอะไรดีกว่า
กวาง เห็นตูด
นี่คือการแอบค่ะ
ไอ้กวางแม่ง ไอ้แต่แรง แม่งปัญญาอ่อน กวางกวาง
เฮ้ยมีเหนียวหมูใครกินเปล่า กินแล้วอ่ะ ตอนเช้าไม่ขาย
กลับมาที่เพื่อน โอเคแค่นั้นแหละ
เตรียมแล้ว
ชื่อทีมชื่อทีมกานิกาบุญจันทร์จันจันจันกานิกาบุญอังคาร
ไม่ต้องอ่าน นี่เมื่อเช้าเรายังมีหัวใจเต็มเสื้ออยู่เลย ดูตอนนี้ไม่มีแล้วดูเนี่ยเหลือแค่เนี้ยนี่ดูข้างหลังดูข้างหลังเขาดูข้างหลังเขาดูข้างหลัง
กลับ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 
อ๋อ
love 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 โอเคแค่นั้นแหละถ่ายให้ดูวันวาเลนไทน์เนาะบ๊ายบาย
อ่า